ยายยังไม่อาบน้ำก็ยายยายก็ยัง เล่นกับหลานไม่ได้ ปากน้องเพชรนะลูกนะดูเขาจะเอาไก่ใส่ปากน้อง เอออืม เก่งเก่ง อืม น้องหนูอยู่ไหนอะลูก อืมเก่งเก่งเก่ง เก่งค่ะพี่พลอยเก่งค่ะว้ายไม่ไอที่ตัวเองเคี้ยวแล้วห้ามเอาไป no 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 น้องไม่กิน no พ่อดูดู
พอแล้วพอแล้ว
พ่อโยนโยนไปให้นกอู้โยนไปนกให้นกกิน นู่นนกบิน ข้าว นู่นนกอยากกินข้าวกับหนูนะเอาไปให้นกกินด้วยหนู นู่น เอาโยนเลยค่ะโยนโยนให้นกนะ นกนะนก อืมเก่ง
อู้ปวดเอวเลยไหม
ปวดเอวแล้ว มาเอาใหม่น้องเพชรมาเอาใหม่ หยิบไป หยิบไป ไปแล้วก็เรียกด้วยนะเรียกนกกิ๊บกิ๊บกิ๊บน่ะร้องกิ๊บกิ๊บอยู่น่ะ กิ๊บไหมเอาดันออกมาเออดันออก ข้าว น้องเพชรเรียกเรียกนกกินข้าวหน่อยกินข้าว โอ้ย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 อย่าไปเล่นของตา no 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 เพชรอย่าไปเล่นของตา นี่ของตาลูกของตาเล่นไม่ได้ no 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 ไม่เอา ไม่เอาค่ะไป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 ยายเก็บ อันตรายอันตรายไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ใช่ของเด็กเล่นลูกอย่าลูกอย่า ปิดดีๆหนูเอามือปิดหนูเอามือปิดโอเค no รถนั่นหาแนวชาร์จบ่เห็นนี่บีออกเสียงแนวชาร์จไปใส่บ่บ่เห็นจ้อย แบตหมด รถคันนี้ก็ไม่มีกุญแจ รถคันนี้ก็ไม่มีกุญแจรถคันนี้ก็ขับบ่เป็น ขับเป็นแต่รถสีเหลืองสองคัน <laughs> อ่ะไม่ได้ลูกไม่ได้มันเปื้อนเห็นไหมรองเท้าแอะสกปรกมาออกมาเนี่ยเห็นไหมเฮ้ยขี้เต็มเลยเอามาเอามาเก็บเอาไปเก็บเร็ว เก็บนะ อือแอะสกปรกนะปัดมือด้วยปัดมือด้วยเช็ดมืออ่ะปัดมืออ่าโอเค โอ้ no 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 เปื้อนเหมือนกันสกปรกเหมือนกันโอเคอ่ะ no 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 อ่ะ no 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 รองเท้าใคร ไม่ใช่
บี
อ๋อรองเท้ายายบี <laughs> อันนี้รองเท้ารองเท้าใคร ของพ่อพ่อ อันนี้ของใครของแม่
แม่
อืมของแม่ อันนี้ของลุงวิทย์ ลุงวิทย์